สวัสดีครับพบกับช่องบังแจ๊ะนะครับตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่ง สามสิบวันนี้ผมตั้งใจว่าจะไปซ่อมร้านเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์บังที่รามห้าสิบสามเนี่ยให้ทุกคนได้รับชมเพราะว่าได้พลาดในการถ่ายก็คือเราไปประมาณเที่ยงคืนแล้วเขาบอกเปลี่ยนเวลาละมาขายตอนตีสามเบอร์เกอร์บังบังอินดี้มาดูซิว่าวันนี้เขาจะอินดี้กับเราอีกไหมเพราะว่าผมได้โทรไปสอบถามกันแล้วตอนหัวค่ำว่าเปิดไหมเนี่ยวันเนี้ยเปิดไหมบังเขาบอกว่าเปิดตีสามเปิดตอนผมขับรถมาเนี่ยฟ้าก็ครึ้มๆฝนตกปล่อยๆไม่รู้ว่าจะพลาดอีกหรือเปล่านะแต่วันเนี้ยนะถ้าพลาดนะก็จะนั่งรอนั่งรอจนเขาเปิดอ่ะอ่ะเราบอกรอฝนหยุดก็จะนั่งรอจนฝนหยุดแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเปิดเจ็ดโมงก็จะนั่งรอจนเจ็ดโมงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกันตั้งใจว่าจะไม่พลาดอีกแล้วก็เลยได้นัดกับเขตไว้นัดกับเขตไว้ว่าเออเขตนอนไปก่อนนะหัวค่ำอ่ะเดี๋ยวจะไปรับตอนตีหนึ่งทีนี้ก็รอเขตมาเดี๋ยวเขตขึ้นรถเราไปเจอกันที่ร้านเลยเดี๋ยวรอเขตขึ้นรถมา โอเคครับ นะมาแล้ว มาแล้ว
สวัสดีครับพี่บัง กาแฟ
กาแฟคุณผม
อ่ะแล้วพี่ไม่เอาเหรอกาแฟ
ฮะ
ไม่เอาเหรอกาแฟ
อืม
โอ้โหแก้วที่ไร
แก้วที่สอง
อืมทั้งคืนแล้วเราไม่นอนนะไม่หลับไม่นอนตาแข็งหมดแล้ว
ยังไม่ได้นอนเลยขับรถเสร็จก็เนี่ยแหละแบบว่าเออซ่อมเบอร์เกอร์สักหน่อยวันนี้จะไปเฝ้าร้านเขาเปิดอ่ะ
ต้องไปให้ได้ ตีหนึ่งครึ่งอ่ะคนดู ดูความพยายามเอา
ใช่วันนี้เบอร์
จะได้กินหรือเปล่า
เบอร์เกอร์บังต้องได้กิน
เออจะต้องได้กินนะ
ใช่
ต้องได้กินวันนี้ต้องได้กิน
รสชาติเป็นไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ได้จัดไปเราไปดู
แต่ฝนเริ่มไปปล่อยแล้วนะ
ใช่เริ่มตกแล้วนะพี่
ไม่เป็นไรรถผมมีร่มโอเคเจอกันที่ร้านเลยครับ
Few inches later.
เขต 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 กาแฟไม่ได้
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
กาแฟไม่ได้ช่วยเลยเลยใช่ไหม
ยังยังยัง
จะถึงแล้ว
มันยังไม่เข้าเส้นเลือด
ถึง
แป๊บนึง
กล้องไม่ถือ
อ่ะโอเคครับ อะไรเนี่ย
จะถึงแล้ว
จะถึงแล้วอันนี้อยู่ตรงอยู่ตรงไหน
เออ อันนี้อยู่ตรงไอ้นี่แล้วเทพลีลา
ครับ อ๋อ
จะทะลุรามคำแหงแล้วเอ๊ะซื้อกาแฟอยู่แมปแมป
โอ้โหไม่ได้ช่วยเลยเนี่ยพี่ดูดิ
กาแฟไม่ได้ช่วย
ครึ่งแก้วแล้วเนี่ยตายแล้ว
เต็มตัวเต็มตัวแต่จะถึงแล้ว
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวได้เดินอ่ะเดี๋ยวได้เดินต่อ
ได้ โอเค
จอดไหนวะนี่เขต เต็มเลย
ได้เนี่ยข้างหน้า
ข้างข้างหน้า
ได้ปะ
ได้เหรอ
เฮ้ยได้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 ชิดซ้ายนิดนึง
ได้เหรอ
ได้ได้ได้
ไม่มึงอะลงได้เหรอ
อะไรวะเนี่ยโอ้โห พี่ทำอะไรพี่
ฮะ
ทำอะไร
นับก้าวให้คนดูไง
โอ้ย
เอาเป๊ะๆไปเลย
นี่ต้องบอกละเอียดถึงขนาดนับก้าวเลยเหรอ
เฮ้ยจะขาดดีกี่ก้าวแล้วก็ไม่รู้
โอ้
ไปเจอที่ร้านให้ผมนับไปก่อนเดี๋ยวค่อยบอกที่ร้าน
ไปไป ไปไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามเดี๋ยวผมถาม
โอเค ฮะ
กี่ก้าวแล้ว
เดี๋ยวก่อน
<laughs> กี่ก้าวแล้ว
คุณจะขัดดิ
ถามก่อนกี่ก้าวแล้วตอนนี้ครึ่งทางแล้วกี่ก้าวแล้ว
ตั้งแต่เดินมาจากปากซอยนะ
อ่า
ปากซอยรามห้าสามใช่ไหมเดินมาประมาณร้อยสามสิบเอ็ดก้าว
อ่า เฮ้ยใช่เหรอ
อ่าเดินมาปุ๊บเจอสะพานปุ๊บเดี๋ยวเราเจอสะพานข้างหน้าใช่ไหมเราเตรียมเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลงเลี้ยวขวา
อ่า อ่า ใช่เหรอร้อยสามสิบกว่าก้าวเหรอ
ใช่อย่าขัดเดี๋ยวเดี๋ยว
คนดูมาแล้วนับแล้วไม่ใช่นะโดนด่านะพี่นะ
คือใครจะมาบ้าเก้าเอาให้เป๊ะไง
โดนด่านะ
คือเจอสะพานเลี้ยวขวา เดินมาจากปากทางมาถึงสะพานร้อยสามสิบเอ็ดก้าวใช่ไหมแล้วก็
ร้อยสามสิบเก้า
เดินไปอีกประมาณสิบสองก้าวคุณจะเจอทางลงด้านขวาคุณก็ลงมาจากทางขวาไง
อ่า อ่า อ่าไม่ไอ้ทางอะเชื่อถือได้แต่ไอ้นับเก้าผมว่าไม่น่าใช่วะ
โอ้ผมเป๊ะเอาขาผมสั้นไง
เฮ้ย
ขาผมสั้นขาผมมาตรฐานชายไทย
ร้อยกว่าเก้านี่ไม่น่าใช่นะพี่นะ
โอ้อย่าเพิ่งขัดดิ
อ่ะไปนับไปนับไปเดี๋ยวถาม
ที่จำได้นะที่มารอบที่แล้วเดี๋ยวก็เจอข้างหน้าเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง
อือฮึ อืมนี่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 ไปเลยบอกเขาเลยเออ
อ่า
ทางตรงนี้มันจะดูแบบงงๆหน่อยเนาะให้สังเกตนี่
อ่า
ป้ายจักรยาน
ป้ายจักรยานที่ที่สองจากจากคอสะพาน
นี่ อ่า จากคอสะพานมา
คุณมาคุณจะเจอมอเตอร์ไซค์คันนี้อ้าวเขาจะจอด
เฮ้ย <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ
เอ๊ะทำไมมันดูเงียบๆวะเขตเอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่มาไม่นะพี่ไม่เอานะวันนี้
เอาอีกแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าจะนั่งรอวะเนี่ย
หลายรอบแล้วนะ
ใช่ถ้าเขาบอกเจ็ดโมงก็จะนั่งรอ
เฮ้ยเอาให้ได้นะวันนี้นะต้องกินนะต้องได้กินนะ
ต้องกิน
ไฟส้มๆเลยทุกคนจะมองไม่ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปเฮ้ยขายเว้ยเย้
ขายขายไง
มันร้านเบอร์เกอร์หรือร้านข้าวมันไก่วะ
<laughs> เหมือนนะ
ทำไมกุ้มจ้ะ วันนี้ได้กินแล้ว เออแล้วมา
ไม่ได้กินแล้ว
ขายยังไงครับบังตามราคานี้เลยนะ
อ๋อมีเนื้อมีไก่เบิ้ลเบิ้ลคือเป็นคู่ใช่ไหมครับมีไก่กับอ๋อ มีไข่มีชีสด้วยนะครับ
เอาเลยเอา
ผมว่าเนื้อชีสอ่ะใช่ผมอยากได้เนื้อกับชีส
กินบ่อยไหมพี่
บ่อยประจำเลยอ่ะ
มันเด็ดจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่อร่อยจริง
โอ้
อืมผมผมมากันสามรอบแล้วเพิ่งจะได้
เพิ่งจะได้กินเนี่ย
<laughs> ผมจะได้กินเหรอครับอ๋อ
ใช่ใช่ครั้งแรกเหมือนกันพี่
เพราะผมได้ยินว่าอ่ะมะเขือเทศกี่โลอะไรกี่โลนี่เป็นคนซื้อซื้อซื้อของใช่ไหมคือบางเขาจะสั่งสั่งของที่นี้ประจำคือของของสดผักสดทุกวันใช่ไหมไม่มีค้าง
ทุกวันนั่นแหละ
อ๋อ ก็คือก็นี่แหละเนี่ยเห็นเห็นเห็นแบบเราเดินอยู่เห็นเขาเขาคุยอะไรกันแต่สงสัยว่ามะเขือเทศอ๋อสั่งของวันต่อวันวันหนึ่งเยอะไหมนี่นี่เขาสั่งที
วันเนี้ยซื้อเยอะเจ็ดโลเนี่ย
อะไรเจ็ดโล
กาดหอม
ผักกาดหอมเจ็ดโล
มะเขือเทศสิบแตงกวาหนึ่งหอมใหญ่สิบหอมใหญ่ถุง
อันนี้แบบไม่ทันไม่ทันไม่ทันถามบังนะถามจากคนที่แบบเขาแบบเออเหมือนแบบเขาจะไปจ่ายตลาดอ่าของวัตถุดิบนี่ยังไม่ถามเจ้าของร้านนะเนี่ยขอบคุณมากเออแห เราทักทายแล้วเราสั่งไว้แล้วเราเบิ้ลสองรอบไม่ใช่
อืม
เบิ้ลเบิ้ลเนื้อ
เบิ้ลเนื้อสองชิ้น
เบิ้ลเนื้อ เบิ้ลเนื้อสองชิ้นกับเขตก็เบิ้ลก็คือเนื้อกับชีส
เออ ใช่ผมเป็นเนื้อชีส
ถ้าเบิ้ลเนี่ยเท่าไหร่นะเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
ใช่
คือได้ได้ได้เนื้อสองชิ้นจะไก่ก็ได้จะเนื้อก็ได้เลือกเอาแล้วเขาก็มีมีชีสเพิ่มเป็นสิบบาทไข่ฟองละแปดบาท
อ๋อ อืม อืม อ๋อ
ใช่เราเราสั่งจิ้มได้ว่าเราอยากเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คุณเก็บข้อมูลไว้ ใช่คนมาเรื่อยๆนะคุณดูดิ
ใช่พี่ดูดิเต็มร้านเลย
คนมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราลองชิมรสชาติเดี๋ยวเพื่อบางเขาสะดวกจะได้คุยเขานิดนึง
เราเป็นครั้งแรก ได้โอเคไป
มาแล้วครับนี่ให้ดูไส้ข้างในก่อนนะ เบิ้ล คือประเด็นคือแล้วผมจะกินยังไงเขตเขากินกันยังไงวะ
ใหญ่มากนะชิ้นไม่ได้เล็กๆนะ
โอ้ย มา โอ้ เขตเอ้ย
เหมือนที่เขาบอกว่า
เนื้อที่เห็นเนี่ยหาแป้งไม่เจอหาแป้งได้แค่ขนมปังเบอร์เกอร์แล้วสองชั้นเนี่ยเบิ้ลชีสเข้าไปอีกนะผักเลยเขตอีกสักคำ อืมโอ้ซอสก็คือเขาใช้แบรนด์ที่ราคามีราคาแล้วก็ให้เยอะให้เต็มคำซอสเต็มคำซอสเยอะซอสน้อยบอกก็ได้
ดูดิ ดูความฉ่ำดิพี่ โอ้ยใหญ่มากอะไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยพี่ อืมมันหอมตั้งแต่แป้งยันเนื้อ
แป้งนิ่ม
แล้วแป้งนิ่มนะ
แป้งนิ่มแล้วก็เขาทาเนยแบบฉ่ำอ่ะ
โอ้โหฉ่ำเออเห็นเห็นซอสไหมล่ะอะดูง่ายๆดูซอสดิ พี่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ไหนให้ซอสเยอะขนาดนี้ไหม
ซอสไม่หวง
ใช่แล้ว
ซอสบอกได้ใช่ไหมบางมากน้อย
เมื่อ เมื่อกี้บังบอกเลยว่าเอาเยอะเอาน้อยเอาอย่างนี้ดูแค่ที่ผมกินดีกว่าผมไม่บอกรสชาติดูดู react ผมเมื่อกี้แล้วมาลองกินดู อือแนะนำว่ะ จริงๆไม่ไม่รู้จะหาคำไหนมาให้เลยว่า
คุณเช็ดน้ำตาหรือเช็ดเหงื่อเมื่อกี้
เหงื่อ อร่อยอร่อย
นึกนึกว่าคุณอร่อยจนน้ำตาแตกได้กินแล้ว
สมใจแล้วครับ โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โหมีการเอามา
บังซื้อน้ำมาให้ด้วยเห็นไหม
โอ้โห
เจ้าของร้านใจดีมาก
ใครบอกว่าอินดี้นะเขาไม่อินดี้นะเบอร์เกอร์บังบังอินดี้
โอ้ ย อร่อย อย่างที่ผมบอกไม่ต้องเชื่อให้มาลองถ้าไม่อร่อยตีบากพี่บังเลย
อ่ะใช่ โอ้ยแกเดินถ้าคุณอุบาทว่ะ
ของดีเลย
อันนี้มีสูตรลับไหมบังทำไงให้มันอร่อย
ไม่มี ให้เยอะ
ให้เยอะ กับของที่คุณภาพ
ใช่ของที่คุณภาพสูงมากไม่ใช่สูง
แสดงว่าต้นทุน
เยอะกำไรน้อย
เพื่ออะไรบางต้นต้นทุนเยอะกำไรน้อย
เพื่อ happy กันทั้งสองฝ่าย
โอ้ win-win แน่ win-win โอเคขอบคุณบังมากบังฝากร้านสักนิดนึงใครอยากจะตามมาหรือเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไง
แต่เปิดเปิดปิดไม่เป็นเวลานะ คือเปิดประมาณหลังเที่ยงคืนถึงเช้าอาจจะเที่ยงวันหรือก่อนหน้านั้น
อ่า
อ่าอย่างที่บังเคยบอกว่าโทรมาถามก่อนได้
โทรมาถามก่อนได้
ใช่ไหมครับ
ใช่
คือไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยงรับรับสายถ้ารับสายก็จะบอกแหละเปิดกี่โมง
ใช่
อ่า
ถ้าถ้าไม่รับสายคือหลับอยู่
หลับอยู
<laughs> โอ่เค
โอเคขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับบัง ขอบคุณมากครับ
เบอร์เกอร์จะหมดแล้วผมไปอยู่หาร้านข้าวสักร้านไหมเบอร์เกอร์บังเราได้แล้วอันนี้คือเป้าหมาย
อ่า
ต่อไปไปหากำไรท้อง
อ่าเรียกว่ากำไรเรียกว่ากำไร
กำไรชีวิตกำไรหน่อยกำไรหน่อย
อ่า
แต่แบบเราก็ไม่รู้ว่าซอยนี้มันมีอะไรอร่อยบ้าง
ถามร้านข้างๆไหม
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถามว่าร้านไหนอร่อยมั้ง
อ่าดูดู อ่า
ร้านเขาขายอะไรเนี่ยไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว
แถวนี้มีร้านอีกไหมร้านที่เปิดดึกๆมีไหม
ก็จะมีร้านนี้แล้วก็ร้านนี้ค่ะ
อ๋อ
มีมีร้านที่อร่อยอร่อยไหม
ก็ก็ต้องร้านนี้
เอาร้านนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อย
ก็พี่มาถามร้านเขาไม่ไม่พูดอะร้านเขาไม่รีวิวร้านเขาว่าเอา
ไม่ไม่ผมผมถามว่ามีร้านอื่นอร่อยไหมครับ
ก็ก็ร้านนี้ค่ะ
ก็ของเขาอร่อยเออ
โอเคเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยก็อร่อย
นี่ขายอะไรครับเนี่ย
ขายอะไรกันเนี่ยอันนี้ไข่เจียว
เป็น ข้าวข้าวไข่เจียว
ไข่เจียวเราอร่อย
ใช่ อร่อยอร่อยสุดแล้วค่ะ
อร่อยยังไง
อืม
ไก่วันนี้มาไข่เจียวเราอร่อยยังไงจุดเด่นบอกบอกผมว่าอร่อยต้องแวะร้านนี้อ่ะ
อร่อยค่ะ ใช่อร่อยจุดจุดเด่นตรงนี้ค่ะ
ก็จะต้อง น้ำปรุง
น้ำปรุง
ใช่
จุดเด่นคือน้ำปรุง
อ๋อ
ใช่
มีน้ำปรุง
อันนี้อันนี้อำผมมะเนี่ย
จริง
ของจริงค่ะ
จะเป็นสูตรของร้านโดยตรง
อ๋อ
อ๋อคอนเทนต์อีกแล้วดิ
อ่าคอนเทนต์
คอนเทนต์อีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราแวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างๆกันข้างๆกับเบอร์เกอร์บัง
โอ้ข้างกับกินเบอร์เกอร์บางกินบ่อยไหมครับ
นี่ตรงนี้
กินบ่อยค่ะ อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งกินเบอร์กินแล้วไม่เบื่อ
ใช่ไม่เบื่อกินทุกวัน
แล้วไข่เจียวกินรอบเดียว
อันนี้ก็ไม่เบื่อค่ะ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราลองกันเมนูสั่งยังไงครับเนี่ย
ถ้าพิเศษนี้ไข่สองฟอง ถ้า
เศษไก่
พิเศษไก่สับแล้วก็พิเศษปูอัดอะ
มันมีสัก
เอาพิเศษไข่แผงหนึ่งครับ
แผงเลยเหรอพี่
อ่ะอ่ะผมผมตัดสินใจแล้วเอาไข่เจียวครึ่งใบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ได้ค่ะเอาครึ่งใบเลยได้ไหม
มาปั่นเลย นี่นี่นี่หน้าตาน่ากิน
อันนี้แบบ
อันเนี้ยค่ะ อันนี้พิเศษสองฟองค่ะ
อันนี้สองฟองนะเนี่ย
อ๋ออุ้ยใหญ่เยอะเหมือนกันนะเอาเป็น
ใช
เยอะ
เล่นนะ
่
งั้นเอาผมเอาเอาฟองหนึ่งแล้วก็สองฟอง
ฟองหนึงแล้วก็สองฟอง
อย่างละจาน
ใช่สองสองจาน สองจาน
ใส่ทุกอย่างใส่ทุก
มีแต่แครอทแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็พริก
นอกจากใส่พวกนี้เราก็ใส่ใจลงไปด้วยไหมครับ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 
ใส่ใจทุกทุกจานค่ะ
ผมไปแล้วนะครับทุกคนผมขี้เกียจคุยกับเขา ใส่ใส่ใส่ทุกอย่าง
เอาใส่ทุกอย่างแล้วก็บวกใส่ใจด้วยครับ
อ่า โอเคไปไปเจอกันในร้าน
อ่ะเราลองชิมไข่เจียวไปไปอ่ะเราก็เข้ามานั่งรอไข่เจียวแล้วก็เราแบบเจอหันไปปุ๊บเจอโต๊ะข้างๆเต็ม
เต็มเนี่ยโพสขอขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับพี่เต็มร้านเลย
เต็มร้านเลยหลายตีนเนี่ยหลายตีนหลายตีนอะ
อย่านะกวนตีนไม่ได้นะพี่นะไม่ได้โดนโดนหมดเลยนะนี่ข้างนอกนี่เต็มเลยเลย
หลายตีนนะ เอออันนี้ตามเพื่อนมาล้อมกระทืบหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้
โทษโทษครับขอโทษครับผมผมคนต่างถิ่นครับโทษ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 ครับ
โห พอไหมเนี่ย
ผมจะไปนั่งคุยกับเขา
อ๋อได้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 
คุณอย่าไปหย่องดิคุณอย่าไปอะไรเนี่ยเราไม่
ได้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 
ตอนนี้สั่งพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ครับพิเศษครับว่าผมเป็นคนพิเศษคนหนึ่งครับ
อ๋อ
โอ้ โอ้ยมันต้องอย่างนี้จานมันต้องอย่างนี้
ครับผม ที่เกมเกมนี้เขาไม่ทำให้คนอื่นนะผมคนเดียวเลย
เออ
ใช่
อันนี้
ผมบอกผมสั่งเขาไม่ไหม้เขาได้ยินว่าไม่ไหม้เขาเลยทำไม่ไหม้เลยเออ
โอ้ แสดงว่าเขารักเรานะครับเนี่ยอ๋อคนอื่นไม่ไหม้เลยมีแค่มีแค่ของเรา
ใช่ รักเราครับผม รักเรา ใช่ ใช่ครับ
อืม
ดูแต่ละคนเนี่ยหน้าตาเขาน่ารักนะครับน่ารักทุกคนทุกคนหน้าคนน่ารัก
ครับ พี่ๆเขาเป็นมิตรนะเขามานั่งเขาพี่ๆเขาเป็นมิตร
น่ารัก เขาเป็นมิตร
ใช่ใช่
เขาเป็นมิตรเป็นมิตรจริงเอา
มิดครับมิดเกียร์
เพราะ
หยอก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 
วันวันนี้วันนี้กรีดมากี่ใบละ
อ่าสามครับ
เอ้ย
อันนี้
เฮ้ยแล้วเขาเป็นมิตรจริงเนี่ยเราเข้ามาเขาก็ทักทายเรา
ใช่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 
คนในซอยรามห้าสามอ่ะเออส่วนใหญ่เป็นพี่น้องมุสลิมเขาก็นิสัยดี
ใช่
ก็คือเห็นหน้าตาเขาโหดๆเงี้ยนะคุณไม่ต้องไปกลัวนะ
ใช่ใช่
คือเขาหน้าตาโหดแต่หัวใจชมพูนะ
เออ พี่พี่เขาแนะนำดีด้วยนะว่าแบบเออมีมีหงอาหาร
แนะนำดีเอาคุณแพนไปดิหน้าตาน่ารักไหมล่ะ
นี่ไงครับ
นี่
อันนี้ไม่พี่ไม่ได้เรียกพวกมากระทืบผมใช่ไหม
ไม่ไม่นะ
อ๋อ
อันนี้มากินกินกันบ่อยไหมครับพี่ที่ร้าน
กินบ่อยไหม
บ่อยครับบ่อยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่กินนิดนอนไม่หลับครับ
โอ้เสพติดไข่เจียวนะครับ
อ๋อ เสพติดไข่เจียว
ให้พี่เขากินกันไหมครับเราไปไปกวน
อ๋อเออเดี๋ยวโทษเดี๋ยวจะ
ใช่ครับมันเย็นแล้วมัน
อ๋อโทษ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 ครับ
ขอบคุณมากครับ พี่ว่าอันไหนธรรมดาอันไหนพิเศษ
แยกไม่ออกว่ะธรรมดาคือพิเศษเนี่ยแต่ที่แยกออกเขาบอกถ้าพิเศษต้องไหม
อ่าพิเศษต้องไหมใช่ไหม
เออพิเศษต้องไหม
นะเหมือนที่พี่เขาบอกเมื่อกี้
ใส่ใจเกินไป
อ่า
ใส่ใจเกินไป
คนอื่นอ่าคนอื่นที่เขาไม่ใส่ใจมันจะไม่ไหม้มันจะสวยเลยขาวเลยอ๋อนี่
เอ อ เออ อ๋อ
โอ้ยมีผักให้ด้วย
อ๋อนี่เป็นปกติที่ให้ผักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็มันคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นปกติของอ่าร้านอาหารใต้ก็คือจะพูดอาหารใต้ก็จะเขาไข่ข้าวไข่เจียวคือของคนภาคใต้เขาจะแบบว่าแม้แต่เขาขายไข่เจียวเขาก็จะมีน้ำพริก
อ่า มีน้ำพริก อ่ามีผักสด
กับผักสดแก้มให้ยิ่งเป็นร้านข้าวแกงมีให้ทุกร้าน
ใช่ อืม
ขนาดร้านไข่เจียวยังมี ข้าวไข่เจียวนะทุกคนเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นซอสสูตรพิเศษ
อ่า
ซอสสูตรพิเศษดูดิ
ลองดู
เออว่ะซอสสูตรพิเศษแม็กกี้ก็ไม่ใช่นะ
มันจะมีกลิ่นเฉพาะใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
เออ
ไม่ผมไม่เคยกินไข่เจียวที่มีซอสปรุงเป็นของตัวเองส่วนใหญ่เขาจะเห็นก็แค่ใส่แบบพวก
เนี่ย ใส่ซอส
ซีอิ๊วขาวอ่าซอสหอย
อืม อืม
น้ำปลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อย
ใช่ แต่นี่แบบเขาแบบปรุงเขาว่ารสชาติเนี่ยถูกลิ้นคนกิน
ๆอ่า อ่าอ่าเขาทำเป็นซอสไปเลย
เขาก็น่า ใช่น่าจะวัดจากคนที่มากินนี่แหละ
อืม
อืม ยังไงก็ตามมาได้นะครับร้านข้าวไข่เจียว เปิดตั้งแต่กี่โมงจ๊ะนี่
ถึงตีสี่
โอ้
โอ้โห
วัยรุ่นสร้างตัวของแท้
ของแท้
เรียนอยู่ไหมครับ
เรียนค่ะ
เรียนที่รามใช่ไหมครับ
โอ้
ไงเรียนที่มอรามกาแล้วจะบอกว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้มีอุปสรรคสำหรับคนที่ตั้งใจ
มันไปวนถึงเรื่องการศึกษา อ๋อ บอกหน่อยแนะนำหน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนิดนึง
ฝากฝากเองไหมหรือว่ายังไง ฝากร้านหน่อย
อ่า
ร้านอยู่ตาหวานหนึ่งค่ะเออ
รามห้า
ใครตาหวานนะใครตาหวาน
รามห้าสามซอยตาหวานหนึ่ง
อ๋อ
ซอย
ชื่อซอยใช่วันนั้นซอยตาหวานชื่อซอยตาหวานก็คือชื่อร้านข้าวไข่เจียวอะไรนะครับ
ข้าวไข่เจียวนิสา
ข้าวไข่เจียวนิสาตามมาได้
เปิดตั้งแต่บ่ายสาม
เปิดตั้งแต่บ่ายสามปิดตีสี่ค่ะ
ทำนะ อ๋อ ร้านนี้กาดเยอะนะ
ก็มาประจำ
กาดกาดหน้าตาน่ารัก ฝากด้วยครับ
ครับผม
ไข่เจียวนิสากับบังเบอร์เกอร์ซอยรามห้าสามโอเคครับ
ไป
ไงแน่นไหม
อือโคตรแน่นอ่ะ
จุกอะ
แค่เบอร์เกอร์ก็จะแน่นท้องจนจะอ้วกเลยพี่ไม่ไหว
ได้หิวกลับกันเอง
สองชิ้น
สำหรับคลิปนี้
อือฮึ
มาซ่อมก็คือมาร้านเบอร์เกอร์
อืม
บังอินดี้
อือฮึ
บวกด้วยร้านไข่เจียวข้างๆที่แบบอัธยาศัยดีรสชาติมีซอสเป็นเอกลักษณ์ก็คือซอสที่เขาเอามาเจียวไข่นี่แหละเขาไม่ได้แบบใส่น้ำปลาคือเขาปรุงเขาบอกซอสเขาปรุงแล้วเขาก็ใส่แล้วก็เพื่อการศึกษาด้วย
อืมช่วยน้องๆ
ช่วยน้องๆ
สนับสนุน
ใช่มามาร้านเขาได้นะที่ซอยรามห้าสามอ่าเดินคุณเดินเข้ามาจากปากทางปุ๊บเจอสะพานปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วนั่นแหละเจอตึกสีชมพูเลี้ยวซ้ายไปห้าสิบเมตรั
อือฮึ คร บนี่เลย
คุณก็จะเจอด้วย
ลงเส้นนี้เลยนะครับลงไปตึ๊บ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 
อ่าคุณคุณก็จะเจอปุ๊บร้านเบอร์เกอร์และก็ร้านไข่เจียว
อ่า
ตามมาได้นะครับทุกคน
อ่า
อ่าสำหรับคลิปนี้ผมหนึ่งสองอ่ะเหลือกันสองคนแล้วตะกี้เต็มร้านเลย <laughs> สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็คือร้านลับๆอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกกันได้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงฝากช่อง nrlife i am Gutter แล้วก็ Win is OK แล้วก็ TikTok bungjae ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมเขตลาไปก่อนครับลาตรีสวัสดิ์ครับทุกคน บ๊ายบาย อีกสักร้านไหม
โอ้โหสายไฟไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหจาน
เออ เอาไป
บอกผู้ว่านี่เอาสายไฟออกนี่ไม่สวยเลยเนี่ยว่า
เออจะ ตัดออก หกไม้ครับข้าวเหนียวสองห่อ
กี่ไม้นะ
หกไม้
เมื่อกี้ข้าวไข่เจียว
เดี๋ยว
เบอร์เกอร์
ไม่ใช่อาหารเช้า
โอ้โหรอไก่ย่างอีกแล้วพี่
บักซอยรามห้าสามคุณมาได้
แน่นจริงๆของกิน
แถมแถม
แถมแถม
บังแจ๊ะมาแล้วจ้ารีวิวรีวิวรีวิวทั่วไทยจะไปที่ไหนบังก็อยากรีวิวอาหารหลากหลายวัฒนธรรมทำที่ตัวบางนั้นอยากจะรีวิวของกินอร่อยร่อยไม่ได้กินบ่อยๆบังก็อยากรีวิวนั่งแท็กซี่ไปกับเพื่อนฝูงแวะนั้นแวะนู่นแวะไปรีวิวกลางวันก็รีวิวอาหารกลางคืนบางนั้นขับแท็กซี่รับคน ทำงานวนเวียนเวียนขับรถส่งคนตื่นเช้าแล้วไปรีวิวทั้งก๋วยเตี๋ยว